สวัสดีค่ะจังนะคะ ตอนนี้นะคะจังอยู่ที่โรงแรมเซนต์รีจิสนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ 8 มีนานะ ซึ่งเป็นวันเกิดของไอจังนะคะ ก็โอเค วันนี้ก็เหมือนจะทำเป็น vlog วันเกิดนะ ไอจังน่าจะตัดต่อลงวันนี้เลย แต่ว่าวันนี้นะคะไอจังใช้เป็น มือถือถ่าย เพราะฉะนั้นคุณภาพมันก็จะไม่ได้ดีเท่ากล้องนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค ก็หวังว่าคุณภาพคลิปนี้มันจะโอเคนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมเซนต์รีจิสอย่างที่บอกไปมากินข้าวเที่ยงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ โอเค
มีอ่ะอย่าเลยมีเค้กที่นี่ใหญ่มากใช่ขนมเค้กถ้าเอากลับบ้าน
เป็นตัว hot chocolate foam
Hot chocolate foam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to ไอจัง
เราไปแลกตั๋วมานะคะ ที่จะไปเบลเยียมแล้วก็แลกเงินไปเกาหลีนะ โอเค ไอจังว่าจังจะ vlog ต่อไม่งั้นคลิปมันจะสั้นเกินนะ ถึงเซ็นทรัลพระราม2แล้วเด้อ กำลังซื้อซิมนะ
หมูกระทะ
เรามากินบาร์บีคอนเรามากินหมูกระทะ โอเค ก็รอพี่เขามานะคะ
บอกว่าฝากบอกแม่การะเกดด้วยนะ ไม่ต้องเจาะรูกระทะก็ได้ แค่บากเป็นร่องก็พอดูสิ
หมูกระทะ หมูกระทะ
ไม่ต้องเจาะรูเอาเป็นร่องพอนะ
เอาเป็นร่องก็พอ เจาะรูเผื่อมันยาก
ติดกระทะไหมเนี่ย
มาถูนี้แล้วนะ มีหน้าที่ในการโหลดเชียงขึ้นไป
อร่อยมาก จบแล้วเรากินหมูไป2 ถาด เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบ vlog นี้นะคะ เป็น vlog วันเกิดไอจังนะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จังไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย